สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าอาซีกกอกนะคะ วันนี้เราจะรดน้ำแต่เช้ามืด ลง ต้องลงไปทำกิจกรรม ที่ วันเด็กนะคะ เดี๋ยวย่าจะรดก่อนแล้วค่อยลงไป ค่ะก็กลับกกอก ตั้งแต่วันจันทร์เนาะ ค่ะ ตั้งแต่วันจันทร์ จนถึงวันเสาร์ นะคะ ก็จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ มาถึงวัน วันนี้วันเสาร์ ค่ะ ก็มาดูแล้ว ไม่เหมือน เวลาเร็วมากเลย กลับมานะคะ ดอกผัก เหลืองก็เฮออยู่พี่น้องเอ้ย ไม่มีใครเก็บเลย เหลืองก็เฮออยู่ ดอกผักคอย ผักกูดก็ รู้สึกว่าใหญ่มาก ผักกูด ผักกาดกูด วันนี้ย่าจะเก็บลงไป ด้านล่าง โอ้ละอองละอองละออง ละอองที่ ละออง ละออง ควันขโมงโค้งเขงเลยนะคะไอ้ที่ ที่รดน้ำ ไอ้อ้วนไม่ให้ป้าแตนออกจากบ้าน อยากจะรดไปเรื่อยๆนะคะแตงเหมือนจะอับเฉา ใส่ ปุ๋ยปุ๋ยผิดสูตร นึกว่ามันจะไม่เหลืองมันเขียวอยู่ดีๆ <laughs> ไปใส่ปุ๋ย ผิดซ้ำ เดี๋ยวปลูกใหม่แต่มียังยังมีอยู่ เดี๋ยวลงใหม่ ให้รุ่นนี้ออกก่อนแล้วก็จะลงใหม่เพราะมันยังหนาวอยู่ปลูกได้อยู่ ว่ามันเป็นเพี้ยที่แท้มันไม่ใช่เพี้ย มันเหลืองเออพี่น้อง ยังไง ต้องรดน้ำเยอะๆ แต่มันก็เป็นดอกเรื่อยๆค่ะขึ้นดอกเรื่อยๆ ดูค่ะละอองควันหนาว หนาวค่ะ เอฟ ซี หนาวมาก ต้องอาบน้ำเยอะๆแปลงนั้นก็คงจะเป็นเหมือนกัน ตรงนี้ก็ปลูกผักบุ้งนะคะก็เริ่มแตกยอดแตกหน่อแล้ว แตกกิ่งออกมาแล้ว นี่ก็ผักชีลาวผักชีลาว ผักชีลาวไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ ผักชีลาวไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่เดี๋ยวย่าเอา จะเอาอันนี้มาหว่านเอา ผักกวางตุ้ง ผักกวางตุ้งหวาน นี่เป็นหอม หอมนะคะ เอฟ ซี หอมบัว ที่พี่รักส่งมาให้ นี่แหละได้อยู่ได้กินก็พี่รักส่ง นี่แหละบงส่ง เบี้ยส่งอะไรมาให้ส่งเม็ดมะละมาเม็ดส่ง เม็ดอันนี้มาให้ ส่งเม็ดส่งอะไรมาให้แล้วก็เลยได้กิน โอ้แตงก็อ่อนแล้วก็ออกหมดแล้วนะคะผักส่วนผักนะคะส่วนนี้ก็ออกแล้วเดี๋ยวดูดูก่อน หอมบัวนะคะที่พี่รักส่งมา แตกยอดแล้ว เอา ฟางออกเมื่อกี้นะคะฟางออกเมื่อเช้า ส่วน สวยมาก เอฟ ซี สวย ไม่มีคนเด็ดนะคะอันนี้เป็นผักอะไรนะ ผักกาด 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 ผักกาดสีทิศนะคะแล้วก็ ผักกวางตุ้งนะคะดอกเหลืองเออเฮ้ยยังมันนี้ต้องเด็ดแล้วไม่เด็ดไม่ได้เพราะมันจะแก่ ดูแตงข่อยแตงข่อยอับเฉา ใส่ปุ๋ยเยอะ ใส่ปุ๋ยผิดสูตร ก็เลยเป็นแบบนี้แต่ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวมันก็จะขึ้นใหม่อีก จะปลูกใหม่อีกแต่มันก็ไม่ตายนะคะพี่น้อง แต่มันก็ เฉา ไม่แตงเฉาตาย ก็ไม่เป็นไร นะคะ เอาน้ำใส่เรื่อยๆ น้ำมาใส่ให้เรื่อยๆเอา แต่น้ำใส่เยอะๆเอา รั่วแล้วรั่วแล้วรั่วแล้ว รั่วแล้ว มาเรามาเก็บผักกันต่อ เอฟ ซี เก็บผักเก็บผักโอ้ ไม่ได้มาไม่ได้อยู่ อาทิตย์หนึ่ง ผักค่อย อืม เก็บผักเก็บผักก่อน ลงไปทำกับข้าวตอนเช้านะคะก่อน เราจะจัดงานวันเด็ก แล้วก็ เติมพลังด้วยผัก ลวกผัก นะคะลวกผักนะคะ โอ้ดอกผักนี่งามงาม พี่น้องเอ้ย ดู โอ้ยเจ็บมือ เด็ดได้เจ็บมือ ดอกนี้ยิ่งสวย เอฟ ซี ตรงนี้ยิ่งสวย ผักกาดสีทิศ ย่าจะเด็ดแต่อ่อนๆ เด็ดแต่อ่อนๆมันไปกินเอา เอาแต่ดอกมัน เอาแต่ดอกเอาแต่ดอก โอ้ยเจ็บมือเจ็บมือ ดูผักบุ้ง เอฟ ซี ผักบุ้ง ผักบุ้งก็ งามงาม ผักบุ้งก็สวยสวย ผักอะไรก็สวย สวยไปหมด แกงจะแกงผักแกงใส่ดอกดอกผัก อม ดูดอกผักสีทิศ สี สีทิศสวยมากโอ้ยเจ็บมือ มือแข็งหมดแล้ว ผักบุ้งสีทิศ ผักอะไรนะผักกาดสีทิศสงสัยจะเป็นก้าแล้ว เดี๋ยว โอ้หนาวมากเลย ผักบุ้งสีทิศนะคะก็คงจะ ก็คงจะไม่นี่แล้ว อุ้ยหนาวหนาวมากมือจนแดงพี่สองมันเจ็บ เจ็บเลยแหละ ดูผักบุ้ง ผักบุ้งนะคะ หนาวมากโอ้ย ขอเก็บคลิปเพียงแค่นี้นะคะเจอกันคลิปใหม่ สวัสดีค่ะ